ผู้คนบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยอาจจะเชื่อมต่อกับตำนานของ Teke Teke เกี่ยวกับผู้หญิงที่ถูกตัดร่างขาดครึ่งโดยรถไฟนะครับ เธอได้ยินเรื่องเหตุการณ์
の事件のこと
Teke Teke หรือเปล่าถ้าเกิดเธอโผล่มาแล้วก็
たら二度と逃げられないわ。
เธอหนีไม่พ้นเนื้อมือของเธอแน่อ๋อคนแก่คนนั้นเขาก็แค่ไม่ปกติเฉยๆนะคิดว่า
気をつけなさい。た人だと思います。夜になると、不思議な話をよくされるんですよ。
ตอนมืดนะเธอชอบมาเล่าเรื่องแปลกๆค่ะ เปิดไม่ได้ครับทุกคนเราโดนขังแล้ว อะไร โอ้โหเคียวมาแล้ว มาละมาละมาละ ไปเลยไปด้วยไปด้วย ไปด้วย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  กด shift เพื่อวิ่งกด shift เพื่อวิ่งโหเขาโดนปาดครึ่งมาแล้วนี่ว่าทุกคนเห็นละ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 โอ้โหวิ่งเร็วเป็นหมาเลยนะเอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Teke Teke Moonlit Dread นะครับผมแหมดูจากปกเด็กก็รู้แล้วแหละ ไม่มีทางเป็นเกมตลกโปกฮาแน่นอนแหละครับนะ <laughs> แต่ทุกคนผมลองไปหามาแล้วนะครับ ก่อนเราจะเล่นเกมกันเนี่ยคำว่า Teke Teke นะครับผมนะมันแปลว่าวิญญาณอาฆาตนะครับผมที่เป็นผู้หญิงนะ ซึ่งมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนั่นแหละไม่แปลกหรอกคำว่า Teke Teke เนี่ยมันตรงตัวอยู่แล้วค่อนข้างชัดว่าเป็นภาษาอะไรนะ แต่ว่าเราพอจะรู้แล้วว่าเราเข้าเกมได้ไปนะครับ เราจะเจออะไรกันเนาะมา แล้วก็เกมนี้เหมือนจะไม่มีเมาส์นะครับทุกคนคือผมเสียบเมาส์ไปละแต่ทุกคนมองไม่เห็นเมาส์ใช่ไหมก็คือเขาน่าจะให้เราใช้ปุ่มควบคุมอย่างเดียวนะครับ ปุ่มบนคีย์บอร์ดของเรานะแสดงว่าน่าจะเป็นเกมสไตล์โอสคูลแน่ๆเลยเนาะแต่ว่าดูจากภาพตอนเนี้ยก็ค่อนข้างชัดเจนแหละว่าไม่น่าเป็นกราฟิกแบบสวยงามในยุคปัจจุบันน่าจะเป็นย้อนยุคมากกว่าภาพเรโทรอะไรอย่างนี้นะครับ เอาล่ะเสร็จแล้ว อ๋อ นี่อะไรเนี่ย อ่าน อะไรอะเหตุการณ์รุนแรงปริศนา เจอชายถูกตัดครึ่ง แล้วก็ไม่มีหลักฐานใดๆ อาซาฮิกาวะ ชาวญี่ปุ่นเหรอ เราเจอศพของเขาร่างเขาถูกตัดผ่าครึ่งที่ station ใกล้ๆอาซาฮิคาวะซิตี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจนะครับทำให้ตำรวจเนี่ยมึนงงไปหมดเลย สถานที่เกิดเหตุเนี่ยถูกพบโดยคนที่ผ่านไปมานะครับ เพราะว่าเขาได้ยินเสียงแปลกๆ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วตอนกลางคืนด้วย ตัวผู้เป็นเหยื่อนะดูเหมือนว่าจะถูกตัดด้วยขวานครับผมและเลือดไหลกันเต็มไปหมดเลยนะตำรวจเนี่ยปิดที่เกิดเหตุแล้วนะครับ และเริ่มทำการสืบสวน แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่เจอคลูหรือว่าผู้ต้องหาอะไรใด ๆ เลยนะครับ อาจจะบอกได้ว่า เอออ๋อคือไม่สามารถหาเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้คนบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยอาจจะเชื่อมต่อกับตำนานของ Teke Teke เกี่ยวกับผู้หญิงที่ถูกตัดร่างขาดครึ่งโดยรถไฟนะครับ ตอนนี้กำลังหลอกหลอนที่สถานีนั้นอยู่ เธอขยับโดยการลากท่อนบนของเธอเนี่ยด้วยมือของเธอนะครับทำให้ดังเสียงดัง Teke Teke อ๋อ แล้วก็เธอเนี่ยจะตัดตัวทุกคนที่เธอเห็นนะให้ขาดครึ่งนะครับ ด้วยเคียวนะหรือว่าที่เกี่ยว อ๋อ ยังไงก็แล้วแต่ตำรวจเนี่ยไม่ค่อย confirm เรื่องนี้นะครับ แล้วก็กำลังหาความจริงอยู่ พวกเขาได้ตามหาไม่ใช่หรือได้ถามหาคนในสถานที่สาธารณะเนี่ยให้ใจเย็นนะแล้วก็ตื่นตัวไว้ แล้วก็ให้รีบ report นะครับ มีเหตุการณ์เขาเรียกว่าน่าสงสัยใดๆเนี่ย ให้กับทางตำรวจ อ๋อครับผมน่าจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีข่าวอะไรเนี่ย ข่าวที่เกี่ยวข้องตำนาน legend Teke Teke ข่าวลือที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ความจริงคืออะไร ผู้อยู่อาศัยในเขตอาซาฮิคาวะกำลังตื่นกลัวกำลังโต้เถียงกันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ Teke Teke ครับ นี่มันไม่น่าเชื่อเลยนะ นี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย แล้วนี่ก็เสร็จแล้วแล้วเราไงต่อเอามีเมลใหม่มาอีก Reminder ไปซื้อ grocery อ๋อ โอเคเราต้องไปซื้อของครับทุกคน ผมว่าเราเตรียมตัวเจอได้เลยครับผม Teke Teke ผีสาวผู้โดนผ่าครึ่งโดยรถไฟใช่ไหม <coughs> โอ้ยโทษทีนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันต้องเอาของ shopping list ไปด้วย shopping list คืออะไรอะทุกคน แต่ผมรู้สึกว่าซ้ายบนนั้นมันดูคุ้นๆนะ มันดูแปลกๆอะทำไมเหมือนเราเคยเห็น อันนี้เอาไม่ใช่ นี้ list อยู่นี่หยิบมา กด Tab เพื่อดู grocery list น้ำเขาเรียกอะไรนะ นม2มะกอก1ข้าวขาว1แล้วก็ราเมงห่อ2ห่อซีเรียล1แล้วก็ถุงชา1อัน ขนม3อัน แล้วก็น้ำยาล้างจานครับผม มา เราบอกว่าเราจะไม่ต้องเดินผ่านสถานีนะ เราอย่าบอกนะว่าเราเป็นผู้อยู่อาศัยในเมืองอาซาฮิคาวะอะไรนั่นอ่ะ โอ้โห เสียงนี่ชัดเจน เราต้องไปทางไหนครับเนี่ยทุกคน รถไฟอยู่ทางนั้น ไม่ใช่ทางนี้ โอ้โห ทุกคนผมว่าเกมนี้น่ากลัวว่ะ มืดตึ๊บเลยมองไม่เห็นอะไรเลยครับ แล้วก็ grocery คืออ๋อตรงนี้ใช่ไหมใกล้ๆบ้าน โอ้โห เดินไม่ถึง5นาทีด้วยซ้ำครับทุกคน หวังว่าจะไม่มีอะไรผิดคาดนะ ทำไมเส้นทางนี้มันคุ้นๆว่ะทุกคน เหมือนผมเคยเล่นในเกมเกมหนึ่งเลยอะไอ้ Laundry Night ใช่ไหมดูคล้ายๆกัน หรือว่ามันอาจจะเป็นเหตุการณ์ <laughs> ต่อกันอะไรอย่างนี้ ผมว่าแผนที่นี้ผมเคยเดินมาก่อนครับ เอาละ วอวออะไรวอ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 โอ้โห ตำรวจสวัสดีครับ เมื่อกี้ตำรวจเร่งไปไหนน่ะ คือว่าผมมาซื้อของครับ เราต้องมาซื้ออะไรบ้างนะ นม2กล่อง เริ่มจากนมก่อนเลย นี่ โอ้โห มีคนเข้ามาเต็มเลยครับทุกคน เกมภาพเรโทรมันดูน่ากลัวแปลกๆนะ ผมบอกไม่ถูกเหมือนกัน อารมณ์เหมือนแบบเกมมันไม่มีอะไรมากแต่ภาพมันน่ากลัวอยู่แล้ว อันนี้ได้ซีเรียล แล้วผมแล้วได้ซีเรียลแล้ว อ๋อ พอเราหาเจอปั๊บเขาก็จะฆ่าทิ้งให้เรา โอเค ว่าไงครับคุณป้า โอ้ย เดินมาหากันอย่างนี้ แล้วเดินมาหาผมทำไมอ่ะ เขาเดินตามเราครับทุกคน อะไรของป้า ป้าผมไม่มีเงินให้นะป้า ขอโทษครับ ป้าอย่าเดินตามผมเลย ผมกลัวป้าแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบหานมก่อนนะครับ นมไม่อยู่ในตู้แล้วจะอยู่ที่ไหนอะ ไปหลังร้านได้ไหม เปิด อันนี้ห้องน้ำ ทุกคนมันแปลกๆว่ะ ทำไมป้าเขาเดินตามเราวะ น่ากลัวนะเนี่ย ป้าต้องการอะไรครับ ผมไม่มีอะไรให้ป้าได้จริงๆนะ ต้องหา snack 3อัน เอานี่ อ๋อได้นมแล้วครับ ต้องหา snack อีก แล้วก็น้ำยาล้างจาน อ๋อ ป้าน่าจะได้ของที่ป้าต้องการละ
こんばんは。
สวัสดีตอนเย็นครับผม
こんばんは、若い人よ。
อ๋อ สวัสดีตอนเย็นค่ะแม่สาวน้อย
聞いたかしら。
เธอได้ยินเรื่องเหตุการณ์เทเคเทเคหรือเปล่า
テケテケの事件のこと。あ、いいえ、
อ๋อ ไม่เคยค่ะ
それは、Teke Teke って都市伝説の話ですよね。そうそう。
เทเคเทเคคุณหมายถึงตำนานเรื่องนั้นน่ะเหรอ ใช่ ใช่แล้ว
あなた若いから
เธออาจจะเด็กนะบางทีเธออาจจะไม่
知らないかもしれないけど、
ระวังตัว
最近その
แต่ดูเหมือนว่าเร็วๆนี้น่ะเหตุการณ์ที่ว่าจะเกิดเป็นเรื่องจริงขึ้นมานะมันน่ากลัวมากๆเลย
本当に
เดี๋ยวจริงเหรอคะ
何があったんですか？
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ คืนนี้ในเมืองนี้น่ะ ถ้าเกิดเธอโผล่มาแล้วก็ เธอหนีไม่พ้นเนื้อมือของเธอแน่ ระวังตัวได้ละนะหนุ่มสาว ระวังตัวให้ดีเลยล่ะอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวฉันจะระวังตัวค่ะ โอ้โห คุณย่ามาเล่าเรื่องให้คนกลัว โอ้โหเอาแล้วเราไม่ได้คิดเงินเลย dish soap อยู่ไหนเขาเนี่ย ตุ้งดุงเขาออกไปแล้ว คนผมหวังว่าเราจะไม่ต้องเจอเขาคืนนี้นะแต่ท่าทางมันจะชัดไปหน่อยโอเคคิดตังค์ครับ ของครบแล้วนี่ แล้วพนักงานหาย เอ๊ เขาไปไหนผมว่าเริ่มแล้วครับทุกคน นะเข้าห้องน้ำได้ไหมแต่ชักโครกไม่ได้ พนักงานเราจะเอาของออกไปไม่ได้เดี๋ยวมันจะนับว่าเราขโมยของเอานั่นน่ะ พนักงานครับ ทุกคนเขาจะไม่กลับมาจริงเหรอหรือว่ามันเป็นสไตล์เกมผีวะคือเขาให้เราออกเลยว่างั้น ไม่เอาเราไม่อยากขโมยของพนักงานครับ ฉันต้องหาแคชเชียร์ โอเค อ๋อคือแคชเชียร์เขาหายไปแล้ว ผมว่าไม่น่าพ้นหลังร้านแน่ๆเลยว่ะ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าคุณอยู่ไหนเอ่ยคุณแคชเชียร์ เอ้าแคชเชียร์หายครับทุกคน แคชเชียร์ครับขออนุญาตนะไม่ว่ากันนะอย่าทำหน้าน่ากลัว
あら、あなた、ここで何をしているの？
อ่า คุณมาทำอะไรตรงนี้คะเราต้องจ่ายเงินครับผมมาที่นี่เพื่อที่จะจ่ายเงินนะครับ
なるほど。
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ちょっと待ってて、すぐに戻りますから、
รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันกลับไป
戻ってお店でお待ちください。
อ๋อกลับไปที่ร้านแล้วก็รอได้เลยโอเคเดี๋ยวผมกลับไปรอครับ โอ้ยโอ้โหเสียงรถชนครับทุกคนอะไรวะเนี่ย แย่ละ โอ้โหพระเอกฮีโร่ต้องการความช่วยเหลือไหมครับ ฮัลโหล โอ้โหรถชนขนาดนี้แล้วทำไมแบนแป๊ดเลยเนี่ย ทุกคนเราไปหลบในร้านก่อนดีกว่าเว้ยผมว่ามันดูไม่ชอบมาพากลละรีบหลบในร้านก่อนดีกว่า เอาละพนักงานให้เร็วเลยมีรถชนข้างร้าน มาเร็วครับยังมัวคิดเงิน โอ้โห เอาละสวัสดีตอนเย็นผมขอจ่ายเงินซื้อของพวกนี้หน่อยครับ
こんばんは。
เร็วติดๆเร็วๆเลยรูดบัตรได้นะครับพอดีมีบัตรเครดิตสแกนจ่ายได้ไหมที่ญี่ปุ่นเนี่ย
合計金額は2750 円になります。
ทั้งหมด 2,750 เยนค่ะ โอเค คือว่าเมื่อกี้นี้คนแก่คนนั้นเป็นอะไรเหรอครับ
あ、あのおばあさんはちょっと変わった人だと思います。
อ๋อคนแก่คนนั้นเขาแค่ไม่ปกติเฉยๆนะคิดว่า
夜になると、不思議な話をよくされるんですよ。
ตอนมืดนะเธอชอบมาเล่าเรื่องแปลกๆค่ะ เรื่องแปลกๆตอนกลางคืนงั้นเหรอ
では、
อ่ะนี่เงินทอนค่ะ
お釣りを返します。
ขอบคุณครับ แล้วเราก็ไปได้เลยแล้วรถชนฮัลโหล นั่นไง โอ้โหตามสเต็ป รถไฟมาอีกแล้ว ทุกคนครับ นี่ปะเสียง Teke Teke ที่เขาว่าอะไรใช่ เปิดประตูก่อน มีโน้ตตกลงมาว่าแล้วเชียวทุกคน ผมว่าแล้วห้องน้ำจริงด้วย มีอะไรไหมเนี่ย inspect ตั๋วรถไฟ <laughs> ปิด ปิดเลย เปิดไม่ได้ครับทุกคนเราโดนขังแล้ว อะไร โอ้โหเคียวมาแล้ว มาแต่เคียวด้วย เอาละแย่แล้วครับทุกคน เรากำลังจะโดนเขาเล่น เขามาละเขามาละผมว่าเขามาแล้วว่ะ ทุกคนเขาจะมาเอาชีวิตเราแล้ว ผมไม่อยากขยับมากอะทุกคนครับ เนี่ยเขาตอกแตกตอกแตกอยู่ผมว่าเราโดนว่ะ ถ้ามันมองไม่เห็นแล้วก็ เนี่ยเขาเข้าใกล้เราเรื่อยๆครับ มาละมาละมาละ ไปเลยไปด้ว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 ย กด shift เพื่อวิ่งกด shift เพื่อวิ่งโหเขาโดนปาดครึ่งมาแล้วนี่ว่าทุกคนเห็นแล้ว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 โอ้โหวิ่งเลยเป็นหมาเลยนะ โอ้โหทุกคนเขาไม่น่าปล่อยให้เรารอดไปง่ายๆรีบวิ่งกลับบ้านเร็วรีบวิ่งกลับบ้าน บ้านเราอยู่นั่น แย่แล้วครับทุกคน อย่าบอกนะว่าที่คนในรถนั้นเขาตายเพราะเขาโดนปาดครึ่งตอนเขาขับอยู่นี่ไงมาแล้วครับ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 มาแล้วเราจะวิ่งกลับบ้านทันหรือเปล่าเผื่อๆเขาอยู่ซอยนี้เราน่าจะมาในไม่ช้า โอ้ fuck you <laughs> ending 1/2 dismembered ครับโอ้โหแล้วโดนผ่าครึ่งเหรอเมื่อกี้ นี่ไงเราโดนแล้ว โอ้โหเกมขาย jump scare ด้วยหว่ารอบนี้ เราไม่มีไม่น่ามีอันนี้นะผมว่า เออ ไม่มีให้แบบกลับไปที่ checkpoint ดูเหมือนคุณเล่น อ๋อ คุณเขาถามว่าดูเหมือนคุณเล่นเกมจบมาแล้วรอบนึงนะ คุณอยากจะเล่นต่อจาก checkpoint หรือว่าอยากเริ่มแต่แรก ขอ continue สิเออ ทุกคนครับเรามา continue ดีกว่า เราต้องทำยังไงถึงจะรอดจากเงื้อมือเขาได้ครับ นี่เดี๋ยวเขาจะปอกปอกละรอบนี้เราจ้องกระจกเลยครับมา นี่เดี๋ยวเขาจะเดินไปละเราจะออกไม่ได้ เราจะออกไม่ได้ เตรียมตัวพร้อม เปิด ตั๋วร่วงเร็วตั๋วร่วง เออนั่นแหละ inspect ปั๊บ มารอบนี้ขอดูแบบชัดๆรอบนี้ขอดูแบบชัดๆเลยครับทุกคน ไหนป๊อกป๊อกเร็ว ไม่ป๊อกป๊อกอ่ะ เร็ว เออ นี่ไงมาแล้วครับมาแล้วครับ ป๊อก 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 เนี่ย มีแค่ไม้ยื่นมาเฉยๆทุกคนดูดิ นี่ไง ดับแล้วดับแล้ว ที่เหลือเรารอผู้หญิงครับผม นี่ คุณผู้หญิงเขาน่าจะไปเช็ค เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้คือเสียงวิ่งเขาครับ นี่คือเสียงวิ่งของผีนะทุกคน ไม่ใช่เสียงวิ่งของเรา แล้วก็เสียงวิ่งแคชเชียร์ไม่รู้ เขากำลังหาเหยื่ออยู่ เราจะเป็นรายต่อไป หรือว่าบางทีเราอาจจะไม่ควรวิ่งกลับบ้านครับทุกคน ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาละเอาละรอรอเขาตุกติ๊กตุกติ๊กตุกติ๊กอยู่ นี่ไงผู้หญิงจะวิ่งมา ไปเร็วเออโดนปาดหน้าไปเลย Reminder กด shift เพื่อวิ่ง นู่นครับเขาวิ่งอยู่นู่นครับ นี่คือเสียง Teke Teke ที่เขาว่าคนเสียงแปลกๆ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 เลยเลยนะ คือเราไม่รู้ครับว่าเขาเนี่ย ฆ่าเรายังไงไม่คือเรารู้เขาใช้เคียวแน่ๆแหละแต่ว่าเขาจะวิ่งปาดหน้าเราตอนไหนเราควรจะจ้องหน้าเขาหรือเปล่าเพื่อเป็นการเอาชีวิตรอด เดี๋ยวเขาน่าจะวิ่งมาในไม่ช้าครับทุกคน นี่ครับมาทางนั้นทางนั้นเห็นไหมผมว่าเราต้องเหลือแรงไว้ sprint เดี๋ยวเขาน่าจะมา เร็ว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  ผมว่าเขามาเร็วงั้นนี้เขามาเร็วนี่ไงด้วยโอ้ยจริงๆด้วย แล้วเราจะกลับบ้านยังไงครับคือเราเข้าใกล้บ้านเราไม่ได้ อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วครับผมเข้าใจแล้วทุกคน โอเคเหมือนเราจะต้องไปหลังร้านนะผมหลังร้านจะมีอะไรสักอย่างอยู่โอเคโอเค ยังไงเขาวิ่งมาแล้วเขาจะวิ่งชาร์จออกมาเลย เปิดป๊าบโดนปาดเรียบร้อยครับ มาทีนี้เราต้องไปหลังร้านครับทุกคน มา ขอเปิดหลังร้านนี่ไงครับทุกคนเห็นไหมมันสว่างสว่าง มีกุญแจรถอยู่ครับ ได้ car key มาครับ ทีนี้แสดงว่ารถที่เราต้องขึ้นนะคือคันข้างหน้าครับผมนะ มา เขาจะไม่ปาดแปรดเราใช่ไหม มาเร็ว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  นี่เขายังวิ่งอยู่เขายังวิ่งอยู่ครับ รีบขึ้นรถเลยครับรีบขึ้นรถ เราขับรถหนีผมว่า ไป ขับรถออกจากเมืองเลยอย่ากลับบ้านใช่ล่ะ ขับรถกลับบ้านได้อะเนี่ยได้อะเนี่ย มาพร้อมพร้อมซัดพร้อมซัดขับรถชนเลยเอาดิ ending 2คือเรารอดอ๋อเราขับรถหนีอะ ending 2ครับ โอเค โอ้นั่งงงตั้งนาน เกมสร้างและ develop โดยมูฮัมหมัดบีชาริฟานะแต่เพิ่งมาอ่านเอาจริงๆก็รอบ2แล้วแหละอะไรก็ผมขอบคุณทุกคนมากนะครับนะที่ดูกันจนมาถึงตอนนี้เลยนะครับนะเกมชื่อว่า Teke Teke Moonlit Raid นะครับใครอยากเล่นเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับผมนะใครที่ดูถึงตรงนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอ้อแล้วก็อย่าลืมด้วยนะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยก็ดีนะครับผมนะคอมเมนต์ให้ด้วยก็ดีนะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับไปละบ๊ายบายครับ เฮ้ย ขนลุกสู้เลยเล่นเกมนี้เนี่ย โอ้โหเฮ้ยนั่งแก้ตั้งหลายรอบกว่าจะผ่านแม่แต่เกมเขาก็ดีนะใช้ได้ใช้ได้